การเรียนรู้ของมนุษย์นั้นเกิดจากการได้สัมผัสสิ่งต่างๆ และส่งผ่านข้อมูลไปยังสมอง เพื่อแปลผลว่าสิ่งที่สัมผัสได้นั้นคืออะไร ประสาทสัมผัสของมนุษย์มีหลายช่องทางอาทิ การมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส การดมกลิ่น เป็นต้น เมื่อประสาทสัมผัสด้านการมองเห็นได้สูญเสียไป นั่นย่อมหมายถึงช่องทางและความไม่สะดวกในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ ของคนตาบอดได้ถูกปิดลงแล้ว จึงเป็นสาเหตุสำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คนตาบอดต้องสูญเสียโอกาสในด้านต่างๆ อันจำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เช่น นักเรียนนักศึกษาตาบอด ขาดแคลนตำราเรียน เพราะมองตัวหนังสือทั่วไปไม่เห็น คนตาบอดวัยทำงานเข้าไม่ถึงแหล่งเรียนรู้ เพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพ คนตาบอดสูงอายุขาดโอกาสในการใช้การอ่านหนังสือเพื่อเป็นกิจกรรมสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ในภาพรวมแล้ว คนตาบอดทุกกลุ่มต่างประสบปัญหาและข้อจำกัดในการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมไปถึงการขาดข้อมูลข่าวสารที่จะช่วยลดการเผชิญภาวะเสี่ยง และการเสียเปรียบในด้านต่างๆ นี่จึงเป็นปัญหาที่แท้จริงของคนตาบอด
ปัญหาในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆของคนตาบอดไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการเรียนหรือพวกหนังสือตำราเรียนหรือแม้กระทั่งสื่อต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะซึ่งจะเป็นเอกสารที่เน้นไปในเชิงของตำราที่เป็นกระดาษแล้วก็ สื่อต่างๆที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของภาพทั้งหลายนะคะทำให้คนตาบอดเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงสื่อต่างๆเนี้ยได้อย่างสะดวกปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการเข้าถึงสื่ออย่างเดียวแต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือในเรื่องของการที่เราจะผลิตสื่อต่างๆเนี้ยออกมายังไงให้คนตาบอดเขาสามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ
ในสภาวะที่ปัญหาการไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆนี้ ได้สะสมมานานและทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อคนตาบอดเจริญเติบโตขึ้น ยิ่งในโลกยุคที่มีการแข่งขันกันสูง และโลกที่ข้อมูลข่าวสารเข้ามามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบัน หากไม่มีช่องทางแก้ไขช่วยเหลือคนตาบอด จะยิ่งแย่ลง กลายเป็นกลุ่มคนที่ไม่รู้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้ สวนทางกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเหตุนี้มูลนิธิคนตาบอดไทยได้ดิ้นรนขวนขวายเพื่อแก้ปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่อง เมื่อโอกาสมาถึงสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหา จึงเปรียบเสมือนได้นำแสงสว่างเข้ามาสาดส่องทำลายความมืดที่คนตาบอดติดอยู่ ให้มาลายหายไป เกิดเป็นความร่วมมือตั้งแต่ปีพ.ศ.
2552 ดำเนินการติดต่อกันมาเป็นระยะระยะได้แก่ 1414 สายด่วนข้อมูลข่าวสารความรู้ เป็นการให้บริการผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ 510 คู่สาย Tap to Read บริการอ่านหนังสือเสียงในระบบ DAISY ออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.tap2read.com เป็นการนำหนังสือเสียงในระบบ DAISY มาให้รับฟังออนไลน์ Tap Radio วิทยุบริการการอ่าน เป็นการนำข้อมูลจากหนังสือ เอกสารสิ่งพิมพ์และข่าวสารต่างๆ มานำเสนอผ่านรูปแบบรายการวิทยุ ปัจจุบันส่งกระจายเสียงที่ radio.tab.or.th หรือรับฟังผ่านบริการสายด่วนข่าวสารความรู้ หมายเลข 1414 บริการเสียงบรรยายภาพ Audio Description เป็นการใช้เสียงบรรยายเพิ่มเติมสำหรับรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ ตลอดจนการจัดแสดงประเภทต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้คนตาบอดได้รับข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาสาระหลักของรายการนั้นๆ
ในโครงการเนี่ยก็จะดำเนินการในภารกิจหลัก 2 ด้านนะครับ ด้านที่ 1 ก็คือเรื่องของการนำข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในรูปของสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมาผลิตเป็นข้อมูลข่าวสารที่คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวก ซึ่งปัจจุบันก็จะเน้นอยู่ที่หนังสือเสียง แล้วก็ในโครงการระยะปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็จะเพิ่มในเรื่องของ สื่ออักษรเบรลเข้าไปด้วยนะครับ ภารกิจที่ 2 ของโครงการก็คือภารกิจในเรื่องของการจัดบริการนะฮะจัดบริการในรูปแบบที่คนตาบอดเข้าถึงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามี บริการอยู่ทั้งหมด 5 บริการนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์ของคนตาบอดนะในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็คล้ายคลึงกับคนทั่วๆไป ก็คือในปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะใช้มือถือใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าสัดส่วนของการใช้เนี่ยยังน้อยอยู่ในปัจจุบันเราพบว่ามีคนตาบอดที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยหรือว่าใช้เครื่องไม้เครื่องมือในระบบไฮเทคเนี่ยอยู่ประมาณแค่ 10% เท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นการพัฒนาเทคโนโลยีอะไรต่างๆของเราเนี่ยเรายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาตามเทคโนโลยีใหม่ แต่อย่างไรก็ตามจะต้องทำให้คนตาบอดอีก 90% ที่ยังใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบเดิมนะยังใช้โทรศัพท์พื้นฐานยังใช้โทรศัพท์บ้านยังใช้โทรศัพท์กดปุ่มอยู่เนี่ยยังต้องเข้ามาใช้บริการต่างๆของเราได้นะฮะเพราะฉะนั้นบริการก็เลยจะต้องคำนึงถึงคนทั้งสองกลุ่มให้ได้รับประโยชน์อย่างเท่าเทียมกัน แต่ก็ไม่ละทิ้งในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้ตระหนักและมองเห็นปัญหาของคนตาบอดอย่างแท้จริง
ก็ถือว่าบริการในภาพรวมเนี่ยได้รับการตอบสนองอย่างดีมากเลยนะครับมียอดคน เข้ามาใช้บริการเนี่ยเดือนหนึ่งก็เป็นแสนๆครั้งนะครับรวมในทุกบริการเนี่ยนะฮะท้ายที่สุดแล้วก็ต้อง ขอขอบพระคุณทางสำนักงานกสทช.นะครับที่ได้ เล็งเห็นถึงความสำคัญในปัญหาที่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สุดของคนตาบอดคือปัญหาการเข้าไม่ถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ สนับสนุนโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ได้ใช้ช่องทางของโครงการนี้แหละในการที่จะสนับสนุนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนตาบอดทุกกลุ่มครับ
โครงการความร่วมมือที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนานนี้ ย่อมเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า คนตาบอดได้รับประโยชน์ สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมากมาย สามารถเรียนรู้พัฒนาตนเองนำไปสู่การที่คนตาบอด สามารถดำรงชีวิตอิสระ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปนั่นเอง
ครับผมในนามตัวแทนของคนตาบอดก็ขอขอบคุณกสทช.ที่ให้โอกาส มี1414 หรือว่าบริการเสียงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ Tap to Read Tap Radio อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะซึ่งเป็น ก็อยากที่จะให้คนตาบอดนั้นมาใช้บริการกันเยอะๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับ1414 เองที่ คนตาบอด สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นที่นิยม หรือว่าเป็นทาง Tap to Read เอง ก็ มีความนิยมไม่แพ้กับ 1414 เหมือนกัน ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่ใช้บริการทั้งสองตัวเลือก ที่ผมพูดมานะครับ ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับโอกาสที่ จะได้รับ การเข้าถึงข่าวสารต่างๆ
ความมืดมิดที่ติดตัวมาตั้งแต่ต้น จะหลุดพ้นสว่างไสวได้ดังหมาย ความมืดบอดข้อมูลข่าวสารพลันมลาย ขอขอบคุณมากมาย กสทช.กสทช.คือแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาทำลายความมืดมิด มูลนิธิคนตาบอดไทยและคนตาบอดทุกคน ขอขอบพระคุณอีกครั้ง ขอบพระคุณค่ะ